นะคะทุกคนนี่เลยที่ป้านาชอบมากเลยป้านาเป็นอะไรที่ชอบจริงๆค่ะสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งเนี่ยค่ะ เหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งมาถึงห้าร้อยเหรียญห้าร้อยเหรียญนี่ก็เอ่อ ห้าเอ่อห้าสิบเหรียญค่ะทุกคนห้าสิบเหรียญห้าสิบเหรียญเหรียญละแปดสิบบาท ถ้าร้อยเหรียญก็ได้แปดพันบาทเนาะอันนี้ก็ได้สี่พันบาท เนี่ยค่ะ เท่านี้นะคะเหรียญเท่านี้เองนะคะเป็นเงิน สี่พัน บาทค่ะถูกไหมถูกเนาะเพราะเหรียญละแปดสิบบาทนะห้าสิบเหรียญเนาะ สี่พัน บาทถูกละ ค่ะ เนี่ยค่ะเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่สามนะคะ ตัวติดผลิตน้อยอันดับที่สามจำนวนผลิตทั้งสิ้นค่ะ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญค่ะไม่ถึงล้านนะคะผลิตน้อยนะคะจำนวนผลิต เพียง เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญเท่านั้นนะคะผลิตไม่ถึงหนึ่งล้านถือว่าน้อยมากนะคะสำหรับเหรียญหมุนเวียนที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะก็หาค่อนข้างยากค่ะนะคะป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละแปดสิบบาท ค่ะอันนี้รับซื้อค่ะถึงจะไม่ใช่เป็น ซื้อจากป้านาถไปนะคะจากจากจาก เอฟ ซี ทั่วไปก็ส่งขายได้นะคะเฉพาะสี่หนึ่งนี้นะคะเนี่ยค่ะรับซื้อในราคาเหรียญละ แปดสิบบาทค่ะ